ก่อนที่การแถลงปิดสำนวนคดีถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้นะคะในวันนี้ค่ะสนช.จะประชุมวางกรอบการแถลงปิดสำนวนคดีถอดถอนโดยยืนยันว่าจะไม่มีการซักถามคู่กรณีเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะขณะที่นายกรัฐมนตรีย้ำชัดเจนแล้วว่าไม่มีการส่งสัญญาณใดๆถึงสนช.ก่อนจะมีการพิจารณาลงมติในคดีถอดถอนค่ะ
ก็นักการเมืองเขาก็วิจารณ์ก็ใครอยากวิจารณ์ก็วิจารณ์ไปที่ก็เป็นเรื่องของสนชเขาทำงาน เข้าใจไว้ก่อนว่าสนชกับสปชตั้งมาเพื่ออะไรหนึ่งตั้งมาเพื่อทำงานในหน้าที่ของสภาแทนสภานิติสภาสภาอะไรล่ะ สภาผู้แทนกับสภาวุฒิสภา ใช่ไหมยกเลิกไปก็ต้องมีคนทำงานด้านกฎหมายทำงานด้านในเรื่องของการ ร่วมกับฝ่ายรัฐบาลในการบริหารจัดการในเรื่องของการขับเคลื่อนประเทศไม่ได้มองว่ามันตั้งมาเพื่อไปลงโทษอะไรใครเป็นหลักไม่ใช่หรือไปดูที่หน้าที่
แต่ทีนี้ผลยังไม่ออกมาเลยก็มีการขู่ว่าจะฟ้องสนช
นั่นไง อ่า ก็ไปฟ้องมา ฟ้องได้ก็ไปฟ้องมา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันชัดเจนเมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสข่าวการส่งสัญญาณให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ก่อนจะมีการพิจารณาลงมติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวพร้อมยืนยันว่าหน้าที่ของสนช.คือการทำงานแทนสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาไม่ได้ทำหน้าที่ลงโทษใครเป็นหลัก ส่วนขั้นตอนในการพิจารณาถอดถอนนายแพทย์เจตศิรธรานนท์ สมาชิกสนช.ในฐานะวิปสนช.เปิดเผยว่าการแถลงปิดสำนวนถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาและนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมและการแถลงปิดสำนวนถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เบื้องต้นวันนี้วิปสนช.จะหารือร่วมกันว่าจะมีการกำหนดเวลาในการแถลงปิดคดีหรือไม่และต้องดูว่าผู้ถูกกล่าวหาจะมาด้วยตัวเองหรือว่าส่งตัวแทนมาเพราะกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเดินทางมาด้วยตัวเองหรือไม่ สำหรับการแถลงปิดคดีจะไม่มีการซักถามผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาอีกซึ่งโดยปกติจะให้แถลงเพียงคนเดียวเหมือนกับการแถลงเปิดคดี สำหรับการลงมติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์หากที่ประชุมมีเสียงข้างมากเกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง เสียงเห็นว่ามีความผิดส่อว่าทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่จริงนางสาวยิ่งลักษณ์จะถูกเว้นวรรคทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปีซึ่งจะไปสอดคล้องกับกรอบที่เป็นบทบัญญัติไว้ในมาตรา สามสิบห้า วรรค สี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ป้องกันไม่ให้ผู้ประพฤติมิชอบเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ขึ้นอยู่กับการตีความต่อไปว่าหากที่ประชุมสนช.มีมติให้ถอดถอนจริงจะมีผลย้อนหลังหรือไม่อย่างไรเพราะขณะนี้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยังไม่แล้วเสร็จดังนั้นเรื่องดังกล่าวจะขึ้นอยู่กับรายละเอียดของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ด้านนายนรวิทย์ล่าแหล่งที่ปรึกษากฎหมายนางสาวยิ่งลักษณ์เปิดเผยว่าทีมทนายความได้รวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมจัดทำคำชี้แจงในวันแถลงปิดคดีตามกรอบสำนวนของปปช.และคำถามของคณะกรรมาธิการซักถามส่วนการลงมติเพื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ได้ชี้แจงในการแถลงเปิดคดีและรับฟังคำถามของปปช.ยังเชื่อว่าอดีตนายกรัฐมนตรีจะยังคงได้รับความเป็นธรรมจากสมาชิกสนช.ค่ะ